สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับก็อยู่ในช่องของ Mooliw Channel นะครับ ก็หลักๆของช่องณปัจจุบันนี้นะครับ ผมก็จะมาให้ความรู้นะครับเกี่ยวกับแอปของ Lazada นะครับผมสำหรับคนที่ชอบการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับผมก็สามารถกดติดตามนะครับเพื่อรับชมคลิปต่างๆนะครับจะได้ใช้ประโยชน์และก็คุ้มค่านะครับกับการใช้งานแอป Lazada ซื้อของออนไลน์ในปัจจุบันนี้นั่นเองนะครับโอเคในหัวข้อของวันนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับคูปองต่างๆนะครับแล้วก็เอาเป็นว่าเป็นโบนัสรางวัลต่างๆที่ทาง Lazada นะครับจัดขึ้นในแต่ละเดือนหรือว่าที่มีอยู่ทุกๆวันนะครับว่าเป็นโบนัสประเภทไหนแล้วใช้งานยังไงนะครับ โอเคนะครับซึ่งหลักๆนะครับในปัจจุบันจะมีโบนัสอยู่ 2แบบนะครับผมใช้แบ่งประเภทใหญ่ๆนะเป็น2แบบก็คือแบบที่1คือแบบเป็น เงินสดครับคือสามารถใช้จ่ายซื้อของได้เลยนะครับแบบที่2คือเป็น โบนัสที่เป็นคูปองนะครับคือต้องใช้เงินตัวเองนะครับเพื่อใช้เจ้าโบนัสส่วนนี้ใช้เป็นส่วนลดอีก1ทีนะครับ โอเคตอนนี้นะครับอยู่ในแคมเปญของ 12.12 นะครับ ก็ซึ่งมีเวลาใช้จ่ายอยู่ประมาณ3วันนะครับคือวันที่12 13 14ซึ่งวันที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่13นะครับแปลว่าถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาดูนะครับก็คุณก็ยังมีเวลาในการ เอาไปใช้งานนะครับโอเคเพราะฉะนั้น รบกวนนะครับเสียเวลาติดตามรับชมรับฟังสักเล็กน้อยนะครับโอเค ก่อนอื่นผมขอพูดถึงโบนัสที่เป็นเงินสดนะครับก็คือสามารถใช้จ่ายได้นะครับจะสามารถรับได้จากกิจกรรมไหนบ้างนะครับโอเคมาดูอันดับแรกเลยนะครับที่ เป็น ฮิตยอดฮิตเลยนะครับของแอป Lazada นะครับก็คือเปิดซองนะครับเพื่อรับรางวัลทุกวันนะครับเปิดซองเพื่อรับรางวัลทุกวันนะครับแล้วมีเวลาให้ทำกิจกรรมอยู่ทั้งหมด24ชั่วโมงครับซึ่งคุณต้องทำภารกิจให้สำเร็จนะครับอันนี้นะครับคุณจะได้รับเป็น Lazada Wallet หรือว่าเงินสดที่ใช้จ่ายในแอป Lazada นะครับ ซึ่งไม่สามารถถอนออกมาเป็นเงินเข้าบัญชีได้โดยตรง แต่ถ้าในร้านค้านะครับมีการขายบัตร True Money Wallet นะครับคุณสามารถไปแลกซื้อและก็ เป็นการเติมเงินเข้าสู่ Wallet อีกขั้นตอนหนึ่งอันนั้น ก็เป็นวิธีการถอนเงินออกจากระบบอีกรูปแบบหนึ่งนะครับโอเค ซึ่งโบนัสแบบนี้นะครับจะมีระยะเวลานะครับในการใช้งานนะครับซึ่งปกติจะอยู่ที่ประมาณ3วันนะครับถ้าคุณได้เล่นกิจกรรมผ่านคืออันนี้นะครับเดี๋ยวผมคลิกเข้าไปให้ดูนะครับแต่ณปัจจุบันคือมันเป็น 1,212 บาทตามแคมเปญของเดือนนะครับ ถ้าคุณชนะภารกิจนี้คุณจะได้รับ 1,212 บาทแล้วสามารถใช้เป็นเงินสดนะครับใช้จ่ายซื้อของได้ใน Lazada ทุกชนิดทุกอย่างเลยนะครับ ซึ่งวิธีการเล่นเกมนะครับจริงๆผมทำคลิปแยกไว้อยู่แล้วนะครับก็เพื่อนๆเข้าไปรับชมในช่องได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแยกประเภทให้เลยนะอันนี้คือที่1นะอันที่2นะครับคืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ได้ออกมาเป็น เงินสดของ Lazada นะครับก็คือชวนเพื่อนเพื่อรับทรัพย์นะครับผม ทุก1คนที่เราเชิญเราจะได้รับ 100 บาท เพียงแต่ว่าการที่เงื่อนไขที่เราจะได้รับ 100 บาทตรงนี้นะครับ100 wallet ตรงนี้เพื่อนจะต้องใช้งานโดยการใช้จ่ายซื้อของในระบบนะครับ หลังจากที่กดลิงก์ของเราเข้ามาแล้วนะครับ เพื่อนต้องใช้จ่ายซื้อของนะครับ เราถึงจะสามารถได้รับรางวัลตรงนี้นะครับ รางวัลตรงนี้ที่ได้ออกมานะครับ ก็จะสามารถถอนออกมาเข้าสู่ Lazada Wallet ก็คือเป็นเงินสดใช้จ่ายซื้อของในสินค้าต่างๆในแอป Lazada ได้เช่นเดียวกันครับ ประเภทเดียวกันเลยนะครับที่ผมพูดถึงอยู่ อันนี้คือกิจกรรมแบบที่2นะครับ ก็เป็นการแชร์ลิงก์เช่นเดิมนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของกิจกรรมที่3นะครับ ก็คือกิจกรรมการเช็คอินนะครับ เช็คอินในแต่ละวันนะครับ เราก็จะได้รับรางวัลนะครับ เป็นเงินเป็นยอดเงินเข้ามานะครับ อย่างนี้แหละนะครับ เช่นเดียวกันกับกิจกรรมอื่นๆนะครับเพียงแค่เราสามารถเช็คอินทุกๆวันนะครับ เพื่อรับรางวัลนะครับ วันละ3 บาท 3 บาท 10 บาท อะไรก็แล้วแต่เราจะเปิดกล่องรางวัลได้นะครับ แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ คุณก็จะสามารถได้รับรางวัลนะครับ เมื่อครบ 200 นะครับ 200 บาทตัวเลขที่อยู่ด้านบนตรงนี้นะครับ จะสามารถถอนได้นะครับผม ซึ่งการเช็คอินจะต้องทำต่อเนื่องนะครับ จะได้ไม่พลาดรางวัลนะครับ อันนี้ผมใกล้จะได้ครบอีกแล้วนะครับ ผมได้ครบไปหลายรอบแล้วนะครับ เมื่อถึง 200 บาท เราก็จะสามารถถอนเงินตรงนี้นะครับ เข้าสู่ Lazada Wallet ใช้เป็นเงินสดนะครับ ใช้จ่ายซื้อของได้ เช่นกันนะครับในส่วนนี้นะครับณปัจจุบันที่ผมศึกษาแล้วก็ที่ผมรู้อยู่ก็จะมีอยู่ประมาณ 3 กิจกรรมนี้นะครับ 3 กิจกรรมนี้ที่เป็นรางวัลเงินสดนะครับ ใช้จ่ายใน Lazada นะครับ ดูวิธีการเช็คกับเงินในกระเป๋า Lazada นะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าแรกนะครับ บัญชีนะครับ เลื่อนลงมานะครับ คลิกเข้าไปตรงที่เป็น เห็นไหมตรงนี้ Lazada Wallet นะครับ โดย Hello Play Hello Pay นะครับของผมตอนนี้ไม่มีนะครับ ไม่มีรางวัล กดเข้าไปเลยนะครับLazada Wallet ที่เราเติมจะอยู่ที่ตำแหน่งด้านบนนะครับ 0.00 ด้านบนนี้นะครับ กระเป๋าเงินหลักเนี่ยนะ ส่วนรางวัลที่เป็นโบนัสที่เราได้รับจะอยู่ด้านล่างครับซึ่งตอนนี้ผมไม่มี แต่มีประวัตินะครับ การได้รับรางวัลนะครับ เห็นไหม ก็เป็นรางวัลที่ผมได้รับตลอดเช็คอินในแต่ละวัน หรือว่าได้รางวัล 500 ได้รางวัลที่ทำการเล่นกิจกรรมได้มานะครับ ก็จะอยู่ในตรงนี้นะครับผม ถ้ามันมียอดเงินขึ้นที่ตรงนี้แปลว่าคุณสามารถดึงรางวัลนะครับ จากกิจกรรมเข้ามาสู่กระเป๋า wallet ที่เป็นโบนัสได้แล้วนะครับไปดูขั้นตอนการใช้จ่ายที่กำลังจะพูดถึงเมื่อกี้นะครับ กดสั่งซื้อนะครับผม โอเค ให้เรานะครับเลือกนะครับวิธีการดูวิธีการชำระทั้งหมดตรงนี้นะครับ แล้วให้เราเลือกเป็น Lazada Wallet นะครับ ติ๊กไปที่ Lazada Wallet นะครับ ถ้าของใครมันขึ้นอย่างอื่นนะ เพราะว่าของแต่ละคนถ้ายังไม่เคยใช้งานมันก็อาจจะไม่เลือกให้เราอัตโนมัตินะครับมันก็จะให้เราเลือกอยู่ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น Lazada Wallet นะครับ พอทีนี้เราก็กดสั่งซื้อเนี่ยชำระด้วย Lazada Wallet ตรงนี้เข้าไปนะครับ เงินที่ใช้จ่ายจะไม่ใช่เงินที่เรา ไม่ต้องเสียเงินจริงๆของเรานะครับแต่เป็นเงินที่ได้จากกิจกรรมต่างๆที่เราสะสมมานะครับที่เราหาได้ในแอปนั่นเองนะครับอันนี้คือโบนัสประเภทที่1นะครับเป็นเงินสดนั่นเองนะครับโอเคนะครับผ่านนะครับในจุดนี้ มาอีกหนึ่งข้อที่เพื่อนๆหลายคนสงสัยนะครับโบนัส ตาม ปฏิทินแคมเปญนะครับอันนี้เป็นโบนัสคูปองนะครับ อย่างเช่นตอนนี้ปัจจุบันนะครับโบนัส 12.12 นะครับซึ่งมีการเล่นเกมอะไรต่างๆมากมายนะครับเล่นเกมต่างๆมากมายผ่านไปแล้วนะครับคุณจะได้รับเนี่ยเห็นไหมเวลาเราเก็บคูปองเก็บโบนัส ในหน้าของแอปนะครับมันจะเป็นรางวัลโบนัสตรงนี้นะครับ รางวัลโบนัสตรงนี้นะครับจะขึ้นอยู่กับแคมเปญของเดือนนั้นๆว่าใช้จ่ายเท่าไหร่แล้วสามารถใช้เป็นส่วนลดได้เท่าไหร่นะครับ โบนัสตรงนี้ใช้แทนเงินสดโดยตรงไม่ได้นะครับเราจะต้องซื้อของ ตามราคาที่เขากำหนดก่อนมันถึงจะ โยกมาเป็นส่วนลดให้เราโดยอัตโนมัตินะครับยกตัวอย่างเช่น ดูที่ตรงนี้แล้วกันนะครับผม เลือกที่ iPhone 13 แล้วกันนะครับ เวลาเรากดสั่งซื้อ เพื่อนๆต้องสังเกตนะครับว่าถ้า จะใช้คูปองนี้จะต้องมองหานะครับมองหาสัญลักษณ์ที่แสดงขึ้นบอกว่า โบนัสลด50เมื่อช็อปทุก500นะครับของ แคมเปญ 12.12 จะเป็นแคมเปญนี้นะครับทุก500จะลด50บาทซึ่ง50บาทนั้นก็คือมันจะหักจากโบนัสที่เราเก็บมาตรงนี้นะครับ ซึ่งลดสูงสุดได้ถึง 4,000 นะครับในแคมเปญนี้เพื่อนๆต้องอ่านรายละเอียดนะครับในแต่ละแคมเปญนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ซึ่งโบนัสนี้จะใช้เป็นเงินสดไม่ได้นะครับผมบอกไว้เลยนะว่าใช้เป็นเงินสดไม่ได้ใช้เป็นได้แค่ส่วนลดนะครับดูที่ราคานะครับ 29,581 บาทนะครับ ตามราคาหลักนะครับแต่ในที่นี้มันมีลดหลายต่อหลายอย่างเนาะผมก็อธิบายให้ฟังจนครบไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันใช้เวลาเยอะจนเกินไปนะครับเป็นคูปองจากร้านค้าต่างๆนะครับทำให้มันเหลือ ขอโทษครับ 29,601 บาท จากการลดพิเศษอีกต่อหนึ่งเข้าไปนะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อนะครับหลังจากที่เรากดสั่งซื้อ ไอ้เจ้าตัวโบนัสที่ผมสะสมไว้ที่เราสะสมไว้นะครับมันจะมาคำนวณอัตโนมัตินะครับบนสินค้าที่เราที่จะสั่งซื้อเห็นไหม Lazada Bonus ตรงนี้นะครับที่ผมมีอยู่ 2,000 กว่าเมื่อกี้นะครับจำไม่ได้ 2,000 เท่าไหร่ มันเป็นส่วนลดให้ผมถึง 2,300 บาทนะครับผมน่าจะมี 2,300 มันถึงคิดให้เต็มประมาณนี้นะครับ ประมาณ 2,300 บาทลดเยอะมากๆนะครับใช้เป็นคูปองส่วนลดนะครับเหมือนเราได้เงินฟรีไปแล้ว 2,300 บาทนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดสั่งซื้อได้ตามปกตินะครับ แต่เราต้องมีเงินจริง ๆ ของตัวเองนะครับ ในการสั่งซื้อตรงนี้ก็เป็นเพียงส่วนลดให้เรานะครับผมในการใช้โบนัสตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ โบนัสก็จะมีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ซึ่งคูปองอื่นๆ ส่วนลดการจัดส่ง ส่วนลดจากร้านค้าอื่นๆ ก็จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมแตกต่างกันไปอีกส่วนหนึ่งนะครับในส่วนนั้นผมยังไม่อธิบายในคลิปนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็หวังว่า สิ่งที่เอามาเล่าเอามา ให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับ จะเป็นประโยชน์นะครับต่อการใช้งานแอป Lazada ในการช้อปปิ้งออนไลน์นะครับซึ่งทำให้เราสามารถคุ้มค่าประหยัดเงินของเราลงไปได้อีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่อง Mooliw Channel ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ